อ่าสวัสดีครับ มาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาให้ดูวัตถุมงคลสำนักบ้านมีดีนะครับ เป็นสายฆราวาสระดับต้นๆของประเทศไทยเลย ก็คือบ้านมีดีก็คือปู่เที่ยงน่วมมานานะครับ ปู่เที่ยงมานาเนี่ยเขาอยู่ในช่วงยุคสองสี่กว่านะครับ ส่วนพ่อป่องเป็นลูกของปู่เที่ยงเลย สืบสานตำราวิชาอาคมมาเดียวกันนะครับ ขอวัตถุมงคลไหนที่ออกจากบ้านมีดีเราเล่นได้หมด เก็บได้หมดนะครับนี่ให้ดูรูปถ่ายอันให้ให้เรียงเลย อันนี้ก็เป็นฟิล์มล้างมือเสื้อกล้าม อ่าฟิล์มล้างมือเสื้อกล้ามเดี๋ยวเรียงไปเลย อันนี้ก็เป็นฉากบวช ลายมือพ่อป่องยุคปลายครับสวยๆเลย อ่าใครงบน้อยเนี่ยเก็บได้พี่เนี่ยเราไล่เก็บ ดักร้อยดักพันไปก่อนนี่อันนี้ฟิล์มล้างมือรูปบวชหลังยันแดง อันนี้เสื้อกล้ามฟิล์มฟิล์มมาดา อันนี้หิ้งเต็มอ่ะให้ดูหิ้งเต็ม อันนี้หิ้งเต็มลายมือพ่อป่องยุคปลายครับ สวยๆลายมือสวยๆเลยนี่ อันนี้เป็นกลมอุ กลมอุแบบจานหน้า อ่านี่สวยๆเลยครับผมลายมือพ่อป่อง แกเยอะมากนะซื้อขายกันดูดีๆนะพี่ ผมถึงบอกเราซื้อกับคนที่เราซื้อแล้วสบายใจยอมจ่ายแพงนิดนึงพี่แต่ได้ของดีของชัวร์ถูกไหมดีเราหาซื้อพระลูกถูกพระอุดพระซ่อม เออระวังด้วยมิจฉาชีพเยอะมาก เวลาจะโอนตังค์ให้ใครเนี่ย เช็คชื่อเช็คนามสกุลให้รอบคอบอย่าเช็คแค่ชื่อพี่นี่อันนี้ฟิล์มล้างมือคมมากรูปเลยนะ อ่านี่โอ้โหลายมือสวยๆเลยพี่ดูดิ ส่องไปเห็นรอยกดเลยเนี่ย อ่าส่องไปเห็นรอยกดชัดเจนนะครับ นี่กล่องเงิน อันนี้เป็นยันหมูรูปพ่อป่อง ยันหมูรูปพ่อป่องหายากอยู่นี่ ฉากสีอันนี้มหารูดฟิล์มกระจก จัดสร้างฟิล์มจกจัดสร้างสามพันบานฉากละพันห้านี่ อ่าสองสีอันนี้ก็เป็นบัว สองสีเหมือนกันแต่รูปเป็นรูปปู่เที่ยงกอหมู ส่วนนี้เป็นมงคลร้อยแปดนี่ มงคลร้อยแปดปีเลี่ยมทองแท้อันนี้ก็เป็นฟิล์มกระจกเหมือนกัน อ่าฟิล์มกระจกเหมือนกันฟิล์มกระจกเหมือนกัน นี่อันนี้เป็นหิ้งเก่าฉากหิ้งเก่า นะครับ ลายมือสวยๆเลยนี่ เก๋เยอะมากซื้อขายดูดีระวังด้วยระวังมิจฉาชีพ อันนี้ก็เป็น เนื้อนวะมงคลร้อยแปดปีครับนี่จะสร้างน้อยมากถ้าเนื้อเงินสามร้อยแปดเหรียญพี่คิดดู ลูกศิษย์ลูกหาสิบล้านคนเนี่ยแต่จะสร้างแค่ร้อยแปดเหรียญนะไอ้สามร้อยแปดเหรียญเนี่ย อันนี้นวะกล่องเงินอันนี้เนื้อเงินนี่ป้ายแดงสวยร้อยมีกล่องเดิมครบ อันนี้เป็นรูปหล่อรูปหล่อ อ่ารูปหล่อปู่เที่ยงโนมนาอันนี้เป็นเหรียญนวะห่วงตันนะครับจัดสร้างน้อยมากหน้าสองพันเหรียญได้เลี่ยมทองคำแท้ห่วงหนาๆเลยเนี่ย เพิ่มขนาดห่วงทองให้ อ่าเพิ่มขนาดห่วงทองเนี่ย จะสร้างหลักพันพี่ตอก โค้ดชัดเจนมีเลขโค้ดและ number ชัดเจนนะไม่นว่าห่วงตัน เหรียญหมูนี้ปีสามสามพี่มีทั้งหมูหนาหมูบาง ถ้าหมูหนานิยมกว่า อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นหมูถ้าเป็นหมูหนาจะมี จะมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้ อ่าถ้าหมูบางจะไม่มีเนี่ยถ้าหมูหนานะจะมีเม็ดไข่ปลาเดี๋ยวว่างๆมาเปรียบเทียบอันนี้เป็นแหวกม่าน แหวกม่านพระปองปลุกเสกนะครับโอเคนะครับใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วัตถุมงคลที่วางอยู่หน้าพี่รับประกันแท้ทั้งหมดนะครับไม่มีวัดตาวัดใจ อ่าไม่มีวัดตาวัดใจครับรับเช่าคืนทุกกรณีรายการไหนเช่าผมไปแล้วเดือดร้อนตังยินดีรับเช่าคืนทุกกรณี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครดูคลิปนี้แล้วกดเลขหนึ่งดันคอมเมนต์มาหน่อย อ่าเรามาเก็บวัตถุมงคลพี่ พระหลักล้านปัจจุบันแต่ก่อนมันก็เคยเป็นหลักร้อยหลักพันมาก่อนถูกไหมพี่ก่อนขึ้นจะหลักล้านหลักพันมันก็เคยเป็นหลักร้อยหลักพันมาก่อนแต่ก่อนทองบาทไม่เกินหมื่นถูกไหมทุกวันนี้บาทละสามหมื่นสองเหมือนกัน หลักการเหมือนกันพี่ทองพระหุ้น ทองพระหุ้นหลักการเหมือนกันพี่มีขึ้นมีลงตามสภาวะเศรษฐกิจ อ่ามีขึ้นมีลงตามสภาวะเศรษฐกิจ นะครับเก็บได้เก็บเล่นได้เล่นพระเครื่องผมรับประกันแท้หมด อ่าใครอยากได้บ้านไหนยังไงก็หลังไมค์มาติดต่อสอบถามได้ อ่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้อยากได้รายการไหนหลังไมค์ได้โอเคนะ เออนะครับใครอยากให้ผมลงกล้องรายการไหนไปชมในไลฟ์สดได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ สวัสดีครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ